คุยกันในเรื่องของการลงทุนจากภาคเช้าที่ผ่านมาแล้วก็มาดูกันว่าภาคบ่ายสิ่งที่เราจะน่าจะเจอหรือว่ามุมมองถัดจากนี้ไปนั้นจะต้องเจอเจออะไรกันบ้างนะคะพูดคุยกันเช่นเคยช่วงแรกค่ะกับช่วงเล่นกับทองกับคุณวรุณรุ่งขำจาก YLG นะคะคุณแชมป์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจอยครับ
ค่ะราคาทองเมื่อวานนี้เอาจริงๆนะเหมือนจะแบบพยายามยืน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด แล้วจะขึ้นไป test สองพัน ให้ได้อยู่หลายชั่วโมงนะคะแต่ว่าพอยืนไม่พอขึ้นไปเสร็จมัน test ไม่ถึงพอลงมาเสร็จปุ๊บพอยืนไม่อยู่ปุ๊บเราเริ่มเราเริ่มเห็นแรงขายทำกำไรออกมาด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับทองทองคำยังมีสัญญาณหรือทิศทางในเชิงบวกนะครับแล้วก็การขยับหรือการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นวันนี้ยังมีลักษณะของการขยับทำระดับสูงสุดครั้งใหม่แล้วก็ยกในส่วนของระดับต่ำสุดขึ้นนะครับแต่พอราคาเข้าใกล้แนวต้านในโซน สองพัน เหรียญดอลลาร์ต่อออนซ์ครับก็มีแรงขายทำกำไรสลับออกมาในระดับที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับประกอบกับส่วนหนึ่งนักลงทุนยังจับตาดูการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในกลางเดือนนี้ด้วยนะครับว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดจะมีการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินเป็นไปในทิศทางใดนะครับทั้งนี้เนี่ยความหวังเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงหรือการปรับนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงกลับเข้ามาส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางราคาทองคำหลังจากก่อนหน้านี้ตัวประธานาธิบดีเอ่อโทษครับตัวประธานเฟดนายโจโรมพาวเวลมีการออกมาส่งสัญญาณในลักษณะของการเปลี่ยนแปลงการคำนวณอัตราเงินเฟ้อมาใช้ทิศทางเงินเฟ้อแบบเฉลี่ยครับก็เลยถือว่าเป็นสัญญาณหรือเป็นปัจจัยตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้มีแรงขายสลับกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำค่อนข้างชัดเหมือนกันครับ
ค่ะแต่ว่า
ครับ
พอตอนย่อเนี่ยก็ย่อลงมาพอสมควรแต่ว่าการย่อลงมาแล้วตีฟิโบตามกราฟที่คุณวรุณให้ไว้แล้วค่ะแถวแถวสาม สามสิบแปดจุดสองลงมาเสร็จแล้วดูเหมือนก็จะยื้อไว้ได้นะคะ
ครับ จริงๆเนี่ยเรายังเรายังมองนะครับว่าแรงขายทำกำไรของตัวราคาทองคำแม้ว่าจะมีแรงขายกดดันจากระดับสูงสุดให้ปรับฐานหรืออ่อนตัวลงมาที่ระดับต่ำสุดประมาณ สามสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับแต่ถ้าดูจากการขยับหรือการปรับตัวขึ้นของตัวราคาทองคำที่ขยับหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นจากโซน หนึ่งพันเก้าร้อยสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปจนถึงระดับสูงสุดของเมื่อวานบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับเราวัดการย่อตัวหรือการปรับตัวลงมาของราคาทองคำก็อย่างที่คุณจอยแจ้งเลยครับก็คือจุดแรกก็คือ สาม เอ่อ สิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ราคาทองคำยังคงยืนอยู่ที่ที่แนวรับย่อยนะครับแล้วก็แนวรับสำคัญที่เรามองว่าไม่ควรจะหลุดก็คือบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จะเป็นไฟโบเนนซี่ที่ระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเนี่ยหากราคาย่อหรืออ่อนตัวลงมาแล้วยังสามารถยืนเหนือโซนแนวรับต่างๆได้นะครับตามไฟโบเนนซี่เราก็ยังมองว่าเป็นแค่แรงขายทำกำไรระยะสั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องให้ ดูราคาประกอบกับเส้นแนวรับที่เป็นในส่วนของ trend line ตั้งแต่ ปลายเดือนมีนาคมเป็นต้นมานะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ยเรายังมองว่าเทรนหรือทิศทางราคาทองคำยังคงเป็นทิศทางขาขึ้นส่วนหนึ่งก็คือยังไม่หลุดในส่วนของเส้น trend line ที่เป็นแนวรับดังนั้นเนี่ยเส้นดังกล่าวที่เฉียงขึ้นจะมีแนวรับสำคัญก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งหากราคายังไม่หลุดในส่วนของระดับดังกล่าวนะครับเอ่อเรายังมองว่าเทรนราคาทองคำยังเป็นทิศทางขาขึ้นแล้วก็ยังมีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ต่อแต่เนื่องจากข้อมูลทิศทางตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐที่มีการเปิดเผยออกมามีสัญญาณที่ดีขึ้นในระยะสั้นนะครับเลยทำให้มีแรงขายทำกำไรสลับออกมายังตัวตลาดทองคำ รวมทั้งนักลงทุนเริ่มกลับเข้าไปจับตาความหวังว่ามาตรการทางด้านการคลังในฝั่งสหรัฐอาจจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นหลังจากนายสตีเวนมานูชินรัฐมนตรีคลังมีการออกมาแสดงความเห็น ต่อการสนับสนุนให้ใช้มาตรการการทางด้านการคลังที่ออกมากระตุ้นเศรษฐกิจอย่างเร่งด่วนนะครับซึ่งสตีเวนมานูชินเองเนี่ยมีการแสดงท่าทีว่าเขาจะเข้าไปคุยกับนางแนนซี่โปลิซีจากพรรคเดโมแครตเพื่อเป็นการเจรจาหรือต่อรองให้สามารถออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางด้านการคลังได้นะครับดังนั้นหากมีมาตรการทางด้านการคลังออกมาจริงครับอาจจะทำให้การประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดในในกลางเดือนกันยายนนี้ยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหรือออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะครับแต่ถ้ามาตรการทางด้านการคลังยังไม่สามารถคลอดออกมาได้หรือยังไม่สามารถประกาศออกมาได้ครับก็มีแนวโน้มเหมือนกันที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดอาจจะมีการอัดฉีดสภาพคล่องหรือทำ คิว อี เพิ่มหรือเป็นการประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจต่าง อื่นๆเพิ่มเติมนะครับซึ่งต้องบอกว่าหากเราแยกกันระหว่างมาตรนโยบายการเงินกับนโยบายทางด้านการคลังเนี่ยนโยบายทางด้านการเงินจะกด ดอลลาร์สหรัฐให้อ่อนตัวหรือปรับฐานลงนะครับแล้วก็จะกระตุ้นทองคำแต่มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทางด้านการคลังกลับไปหนุนให้ทิศทางตลาดหุ้นสหรัฐขยับขึ้นแล้วก็กลับมากดดันทองคำแล้วก็จะทำให้เศรษฐกิจสหรัฐ rebound หรือฟื้นตัวขึ้นด้วยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ย นักลงทุนในตัวตลาดทองคำไม่ค่อยชอบมาตรการทางด้านการคลังเท่าไหร่แต่ชอบในส่วนของมาตรการทางด้านการเงินจากธนาคารกลางสหรัฐนะครับประเด็นหรือสถานการณ์ดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้นักลงทุนในตลาดทองคำเพิ่มความระมัดระวังในการไล่ซื้อทองคำแต่เนื่องจากเทรนหรือโมเมนตัมของตัวตลาดทองคำยังคงเป็นบวกครับก็เลยยังแนะนำว่าอาจจะรอการอ่อนตัวลงมาหรือย่อตัวลงมาของราคาทองคำแล้วทำการเข้าซื้อหวังทำกำไรระยะสั้นจากการ rebound หรือการดีดตัวขึ้นนะครับหากการขยับหรือการดีดตัวขึ้นของทองคำยังเป็นไปอย่างจำกัดหรือไม่ได้มีปัจจัยหนุนอื่นๆเพิ่มเติมนะครับอาจจะขาย บางส่วนที่แนวต้านแรกระดับ หนึ่งเก้าเจ็ดหก ซึ่งถ้าเราดูจากกราฟหรือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำ ราคาทองคำก็ติดระดับ หนึ่งเก้าเจ็ดหก อยู่ระดับหนึ่งทีเดียวนะครับ ในช่วงก่อนหน้า ก่อนที่จะขึ้นไปชนบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง แล้วถูกขายให้เกิดการปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงมา ก็ใช้ระดับ หนึ่งเก้าเจ็ดหก หนึ่งเก้าเก้าสอง เป็นจุดในส่วนของการทำกำไรในในระยะสั้นๆ หรือในช่วงนี้ไปก่อนครับ อีกปัจจัยหนึ่งครับที่อยากให้จับตานะครับ
ค่ะ
ที่จะเป็นปัจจัยที่กลับเข้ามาสนับสนุนหรือกระตุ้นแรงซื้อกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำได้ ก็คือสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีน เป็นความขัดแย้งทางด้านภูมิรัฐศาสตร์นะครับ ซึ่งทางสหรัฐเองพยายามเข้าไปแทรกแซงข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ เพื่อเป็นการเวทหรือเป็นการคานอำนาจจีน ไม่ให้แผ่อิทธิพลในทะเลจีนใต้มากนักนะครับ ทางนี้เนี่ยสหรัฐมีการส่งสัญญาณหรือแสดงท่าทีให้การสนับสนุนทางด้านอาวุธกับไต้หวัน แล้วก็ให้การสนับสนุนทางด้านเศรษฐกิจกับทางไต้หวันนะครับ ซึ่งแน่นอนต้องสร้างความไม่พอใจให้กับทางการจีนอย่างแน่นอนนะครับ ประเด็นหรือความบาดหมางดังกล่าวทำให้จีนเองมีการออกมาซ้อมรบหรือแสดงแสนยานุภาพทางทะเลที่มากขึ้นหรือรุนแรงมากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่จีนออกมาเคลื่อนไหวหรือเป็นลักษณะของการซ้อมรบในบริเวณทะเลจีนใต้ ก็ทำให้ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐกับจีนมีแนวโน้มที่จะตึงเครียดมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ล่าสุดเองเนี่ยทางกระทรวงกลาโหมของสหรัฐก็มีการออกมาเปิดเผยหรือมีการออกมาแสดงความเห็นว่าจีนเองเนี่ยมีการเพิ่มจำนวนหัวรบนิวเคลียร์ขึ้นสองเท่าในช่วง สิบ ปีข้างหน้านะครับ แนวโน้มดังกล่าวเนี่ยก็เป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่าจีนเองก็มีการพัฒนาหรือปรับปรุงศักยภาพทางการทหารอย่างต่อเนื่องนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยศักยภาพอานุภาพทางด้านการทหารของจีน มีพัฒนาการในบางส่วนที่คืบหน้ามากกว่าสหรัฐด้วย อย่างเช่นการต่อเรือหรือว่าการติดตั้ง ขีปนาวุธต่างๆนะครับ ก็มีศักยภาพหรือมีพัฒนาการทางด้านยุทโธปกรณ์ทางด้านการทหารที่ค่อนข้างล้ำหน้าทีเดียว ประเด็นหรือสถานการณ์ดังกล่าว ก็ยังถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงพยุงและก็หนุนราคาทองคำเอาไว้เมื่อราคาอ่อนตัวหรือปรับฐานลงมาครับ
ค่ะ อันนี้เป็นกรอบสำหรับการ trading นะคะ คุณแชมป์คุณผู้ชมถามว่าถ้ามีต้นทุนอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ซึ่งมันเป็นจุดที่เป็นแนวรับสำคัญ แล้วก็ห้ามหลุดเพื่อไม่ให้เสียแนวโน้มขาขึ้น ถ้ามีต้นทุนอยู่ตรงนั้นทำยังไงดีคะ
ครับถ้าถ้ามีต้นทุนอยู่ที่ระดับดังกล่าวนะครับ เนื่องจากณปัจจุบันเนี่ยเรายังมองว่าราคาทองคำไม่ยังไม่ได้มีปัจจัยลบที่จะสามารถกดดันหรือเอ่อทำให้เกิดแรงขายหรือเกิดการ panic sell ในตัวตลาดทองคำแรงๆนะครับ นอกจากปัจจัยเดียวก็คือการพัฒนาการทางด้านวัคซีนที่จะส่งผลให้แนวโน้มหรือเศรษฐกิจโลกเนี่ยมี ความเชื่อมั่นกลับขึ้นมาอีกครั้งนะครับ แต่ดูจากสัญญาณหรือพัฒนาการในระดับดังกล่าว ก็ยังไม่น่าจะมีความคืบหน้าในระยะสั้นนะครับ ดังนั้นแล้วถ้า ต้นทุนอยู่ในระดับที่เป็นในส่วนของแนวรับสำคัญพอดีเรายังมองว่ายังสามารถถือต่อได้นะครับหรือว่าถ้า เป็นการลดความเสี่ยงแล้วก็เป็นการพยายาม control พอร์ตตัวเองไม่ไม่อยากจะแบกรับความเสี่ยงในช่วงวันหยุดยาวในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะครับเราก็แนะนำว่าเรามองว่าราคาทองคำเนี่ยยังมีโอกาสที่จะ rebound หรือฟื้นตัวขึ้นนะครับ ก็ให้ทยอยแบ่งปิดสถานะในโซน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ก็ได้ในระยะสั้นถึงแม้ว่าราคาทองคำจะมีลักษณะของการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมาแต่ก็ลงมาค่อนข้างเยอะจากระดับสูงสุดเมื่อวานนี้ประมาณสามสิบเหรียญแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยการอ่อนตัวหรือการปรับฐานลงต่อแรงๆถ้าไม่ได้มีปัจจัยใหม่ๆกลับเข้ามากดดันก็อาจจะเกิดขึ้นค่อนข้างยากในช่วงนี้ครับ
ค่ะ อันนี้เป็นในส่วนของทองคำนะคะ มาดูกันที่ เซ็ต ห้าสิบ Future เมื่อวานนี้ประเดิมวันที่หนึ่งเลย ตกลง แปดร้อยสามสิบเก้า เมื่อวานเอาไม่อยู่นะคะ วันนี้กลับมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ที่ตัวเลขนั้นนะคะ บ่ายนี้ลุ้นยังไงดีคะ เนี่ยไปปิดเช้าอยู่ที่ แปดร้อยสามสิบเก้า
ตัว
พอดีเลย
ครับ ครับ เซ็ต ห้าสิบ Index Future นะครับ เอส ห้าสิบ ยู ยี่สิบ นะครับก็พยายามทรงๆตัวรักษาระดับเอาไว้นะครับแต่ว่าปัจจัยภายในประเทศเกี่ยวกับการลาออกของทางด้านรัฐมนตรีคลังนะครับยังเป็นปัจจัยที่กดดันในส่วนของดัชนีอยู่ทางนี้ต้องบอกว่าประเด็นดังกล่าวตลาดซึมซับหรือรับปัจจัยลบตั้งแต่ช่วงบ่ายของวันนี้แล้วนะครับที่มีการออกมาส่งสัญญาณแล้วก็มีกระแสข่าวที่มีการเปิดเผยออกมาก่อนที่ตลาดจะปิดด้วยซ้ำนะครับดังนั้นเนี่ยจึงเห็นว่าวันนี้เองดัชนีปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงต่อไม่เยอะประกอบกับแนวรับสำคัญระดับ แปดร้อยสามสิบเอ็ด จุดเป็นระดับต่ำสุดของเดือนสิงหาคมหรือเดือนที่ผ่านมานะครับเรายังมองว่าหากดัชนีไม่หลุดหรือสามารถยืนเหนือระดับดังกล่าวได้แนวโน้มหรือโมเมนตัมของตัวดัชนีก็ยังสามารถรักษาแนวโน้มหรือรูปแบบในการเคลื่อนไหวในทิศทางแกว่งตัวออกด้านข้างได้นะครับก็มีลุ้นที่ดัชนีจะ rebound หรือฟื้นตัวขึ้นทดสอบในส่วนของแนวต้านระดับ แปดสี่เจ็ด หรือ แปดห้าแปด นะครับในระยะสั้นเนี่ยต้องบอกว่าในภาคบ่ายวันนี้นะครับอาจจับตาดูในส่วนของการเสนอชื่อในส่วนของรัฐมนตรีคลังคนใหม่ซึ่งก็เริ่มมีรายชื่อเปิดเผยออกมานะครับต้องดูการตอบรับของนักลงทุนว่าชื่อในส่วนของรัฐมนตรีคลังคนใหม่ที่มีการเสนอออกมาตอนนี้ สองสาม ชื่อแล้วนะครับจะสามารถเรียกความเชื่อมั่นของนักลงทุนได้มากน้อยแค่ไหนนะครับนอกจากนี้แล้ว ยังมีในส่วนของการเปิดเผยเกี่ยวกับตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากสบสนะครับที่มีการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาไม่ว่าจะเป็นการอัดฉีดเม็ดเงินในส่วนของการจ้างงานแล้วก็อาจจะมีในส่วนของมาตรการที่เป็นลักษณะของการกระตุ้นการค้าปลีกอาจคาดว่าน่าจะเป็นรูปแบบของการแจกเงินหรือว่าตั้งเป็นวงเงินในกระเป๋าเงินนะครับเราก็ให้ประชาชน นำเงินดังกล่าวเนี่ยไปจับจ่ายใช้สอยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจมาตรการดังกล่าวเนี่ยอาจจะมีความชัดเจนหรือเป็นรูปธรรมหลังจากนี้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับหลังจากมีการส่งสัญญาณว่ามีการอนุมัติในส่วนของงบประมาณดังกล่าวออกมาแล้วนะครับแนวโน้มหรือปัจจัยดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่อาจจะกลับเข้ามาพยุงดัชนีและก็ส่งผลให้ดัชนีอาจจะมีการ rebound หรือฟื้นตัวขึ้นได้ในระยะสั้นนะครับแต่อย่างไรก็ตาม แนวโน้มหรือมาตรการดังกล่าวเนี่ยเรายังมองว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ในหุ้น ที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่ต่อ เซ็ต ห้าสิบ Index Future มากนักนะครับแต่สิ่งที่นักลงทุนคาดหวังหรือว่าต้องการเห็นจริงๆก็คือในส่วนของมาตรการในส่วนของการผ่อนคลายการล็อกดาวน์หรือเป็นลักษณะของการให้นักลงทุนต่างชาติ มีการเดินทางกลับเข้ามายังประเทศไทยเพื่อใช้สอยหรือจับจ่ายใช้สอยหรือกระตุ้นเศรษฐกิจจากมาตรการดังกล่าวนะครับซึ่งจะกลับไปเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่หนุนในส่วนของหุ้นขนาดใหญ่
อืม
แนวโน้มหรือปัจจัยดังกล่าวเนี่ยอาจจะต้องรอความชัดเจนแล้วก็รอพัฒนาการของโครงการย่อยๆอย่างเช่นโครงการภูเก็ตโมเดลสุราษฎร์โมเดลพวกนี้นะครับถ้ามีพัฒนาการเป็นไปในทิศทางดังกล่าวเนี่ยก็คาดว่าอาจจะมีแรงซื้อในส่วนของหุ้นกลุ่มดังกล่าวเนี่ยกลับเข้ามาแล้วก็อาจจะมีทำให้ดัชนี rebound หรือฟื้นตัวขึ้นได้ในระดับหนึ่งทีเดียวครับ
ค่ะ ได้ค่ะคุณแชมป์วันนี้ขอบพระคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาดูตัวเลขล่าสุดกันสำหรับตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Future นะคะ เปิดบ่ายมาอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ จุด มีแรงซื้อยันกลับขึ้นมาได้ในช่วงเปิดตลาดบ่ายนี้นะคะ แต่ว่าดู เบื้องต้น ดูเบื้องต้น คุณแชมป์เขาบอกว่าอ่ะ เมื่อวานนี้รับข่าวไปแล้วระดับหนึ่ง รับข่าวไปแล้วระดับหนึ่ง เดี๋ยวรอดูว่าบ่ายนี้รายชื่อจะมีใครบ้างตลาดจะตอบรับแค่ไหนนะคะ